สวัสดีครับ แล้วเราก็วันนี้ เป็นเมนูผัดผักกันนะครับ step แรก เปิดแก๊สนะครับ เตรียม กระเทียมพริกนะครับ แล้วก็จะเป็นผักอะไรเอ่ย ผักคะน้านะครับผม วัตถุดิบก็ จะมีพวก รสดี ผงชูรส แล้วก็ซอสหอย แล้วก็จะเป็นพวกน้ำตาลทราย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดหน่อย โอเคครับผม กระทะร้อนได้ที่ น้ำมันนิดหน่อย เบาๆพอครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ โอเค เลี้ยงน้ำมันตามกระทะให้ที่ทั่วนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ คั่วกระเทียมก่อนนะครับ กับพริก เอาในตัดก่อนในตัดก่อน โอ้โห เปิดไฟหน่อย คั่วให้หอมพอดีพอดีนะครับ เลี้ยงไฟให้ได้ระดับนะ ไม่ต้องแรงมากนะครับ เอาพอดีพอดีพอนะครับ โอเค ได้กลิ่นหอมแล้วก็เอาผักลง เดี๋ยวก็จะช่วยซ่าหน่อย เติมด้วยน้ำเปล่านิดนึงนะฮะ เพื่อไม่ให้กลิ่นมันโชยมากนะครับ เพิ่มรสชาตินะครับนิดนึง ถ้ากลิ่นมันโชยมากก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ ผัดไข่ก่อน ใส่ซอสหอย พอดีพอครับ ไม่ต้องเยอะมาก 1ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาล เอาครึ่งช้อนก็ได้ ผงชูรส ประมาณ ครึ่งช้อนก็ได้ โอ้โห หกหมดแล้ว แล้วก็จะใส่รสดีนะครับ นิดหน่อยพอนะครับ แล้วก็ทำการคนให้เข้ากันนะครับ คนให้ทั่วนะครับผมนะฮะ คนให้เข้ากันนะครับ โอเคสีสันก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนะครับ ชอบรสเข้มข้นก็ใส่ซอสหอยเพิ่มก็ได้นะครับ แต่โดยประมาณแบบนี้ก็น่ารับประทานแล้วนะครับ ผัดผักไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผัดผักคะน้า หอมๆนะฮะนี่ก็รอให้สุกนะครับให้น้ำที่เดือดนะระเหยให้ผักสุกนั่นเองนะครับ เราถ้าใส่น้ำมันอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นการทอดผักนะครับทำให้เกิดกลิ่นฉุนๆหรือว่ากลิ่นไหม้ได้ ก็ทอดไปเลยนะครับคั่วๆไปนะครับเป็นการผัดนั่นเอง สีสันก็น่ารับประทาน ก็เท่านี้ก็ได้กลิ่นหอมๆแล้วนะฮะ ผัดมั่นใจว่า ผักสุกนะครับก็สามารถรับประทานได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้จะออกรสจัดจ้านหน่อยนะครับเพราะว่าเราทำกินกับข้าวเนาะไม่ได้กินเปล่าๆก็เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปนิดนึงนะครับใส่ซอสหอยเข้าไป แล้วก็ผัดไปเลย อันนี้ก็จะเพิ่มความเข้มข้นให้กับผัดผักเรานะครับผม ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าหวานหรือเปล่ารสชาติได้ไหมนะครับหยิบขึ้นมาชิมสักชิ้นหนึ่ง นะครับเป็นผัดผักหรือว่าใบคะน้านั่นเอง รสชาติจัดจ้านนะครับใช้ได้แล้ว นี่เราต้องการให้ผักเราสุกนะครับผมจัดจ้านนะครับจัดจ้าน อันนี้เราผัดให้ผักสุกเท่านั้นนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าสุกก็สามารถยกขึ้นจานรับประทานได้เลยนะครับ เราต้องการให้ผักเราสุกนั่นเอง แต่น่ารับประทานมากครับ รสจัดจ้านนะครับผัดผักนะครับรสจัดจ้านนะครับ มั่นใจว่าสุกก็ยกขึ้นจานได้เลยนะครับยกลงจานนั่นเอง ปิดแก๊สก่อนนะครับ อันนี้บอกเลยเข้มข้นอร่อยแซ่บมากครับผม นี่เลย มีหมูใส่หมูได้ครับ แต่เราไม่อยากกินเพียวๆนะ ต้องการผักเพียวๆนะ หรือใครมีไข่ก็สามารถใส่ไข่ได้เหมือนกันนะครับ สีสันน่ารับประทานนะครับ เรียบร้อยครับผมพร้อมเสิร์ฟนะครับ ยังไงฮะ โอเคเล
อูมาม
ย
ิ
ขอบคุณครับ